กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผม กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Shadow Corridor 2 นะฮะ ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นคลิป แรกของเกมนี้เนาะที่มีการอัดบันทึกวิดีโอแบบ มีการปล่อยเสียงของตัวเองนะปกติผมจะไม่ได้ พูดลงในคลิปสักเท่าไหร่นะผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาให้ดูอะไรนิดหน่อยนะผมเกี่ยวกับคุณลุงยาคุโมะเขานะผม
いらっしゃいませ。お役に立てればいいのですが。
อ่ะโอเค ผมจะซื้อคารุตะนะผมแต่ว่ามันไม่มีอะไรซื้อนะผมที่ผมจะบอกก็คือผมได้ทำการซื้อนะผมคารุตะ มาจากลุงยาคุโมะจนหมดแล้วนะผมอันนี้คือที่มันไม่มีอะไรซื้อไม่ใช่เพราะมันบั๊กหรืออะไรแต่เพราะว่าผมได้ทำการเหมาซื้อคารุตะจากคุณลุงยาคุโมะจนหมดแล้วนะผมก็คือคุณลุงยาคุโมะไม่มีอะไรขายแล้วนะผม ซึ่งนะผมการที่เรา ซื้อคารุตะจากลุงยาคุโมะจนหมดนะผมจริงๆแล้วมันจะ trigger เหตุการณ์บางอย่างขึ้นด้วยนะฮะมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นถ้าเราแบบเหมาซื้อหมดนะผม ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านั้นจะเป็นอะไรนะผมคือผมไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้วนะผมเพราะว่าอันนี้มันเลยมาแล้วแต่ว่า ผมอัดคลิปไว้นะครับผมก็มีการอัดวิดีโอเอาไว้ เดี๋ยวเราไปย้อนดูนะผมว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเวลาที่ผมซื้อคารุตะจากคุณลุงยาคุโมะจนหมดนะผมคุณลุงยาคุโมะเขาพูดอะไรและเขาทำอะไรกับผมนะผมมาลองย้อนความดูตอนนั้นกันนะฮะ
いらっしゃい。すごいです、しぐれさん。今お渡ししたカルタが、私が用意できる最後のカルタです。まさか、こんなに集められるとは。そんなカルタ好きなしぐれさんのために、秘蔵の一枚をお渡ししましょう。このカルタは私の処女作でして、それがひどい失敗作なんですよ。この呪いのようなカルタを世に放たぬようずっと保管していたのですが、しぐれさんなら、もしや、使い道を見つけられるのでは？どうかお気をつけて。
และคารุตะใบนี้แล้วผมก็คือคารุตะที่ผมได้มานะผมหลังจากที่ผมคุยกับคุณลุงยาคุโมะเสร็จแล้วคุณลุงยาคุโมะเขาก็ให้เรามาครับผมเขาบอกว่าเป็นผลงานที่ผิดพลาดนะครับผมของลุงเขาเองจนคุณลุงเขาอยากจะแบบเอาไปทิ้งไปไกลๆแต่ว่าเขาก็ยกให้เรานะผมเพราะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบคารุตะมากครับก็คือเหมาคารุตะจากลุงมาจนหมดนะผมลุงบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นใบนี้ลุงหนูอาจจะแบบ ใช้มันได้ดีก็ได้นะผมและนี่คือการใบที่ว่านั่นนะครับผมกด P นะผมจะสามารถดูรูปได้ครับก็เป็นรูปหนวดเลย <laughs> นะผม การ์ดใบนี้นะผมชื่อการ์ดก็คือ Mustache หนวดนะครับ Mustache Dandy นะครับผม หรือลุงหนวด ป๊อปป๋าลุงหนวดนะผมชื่อไทยก็จะประมาณนี้ครับผมความสามารถของมัสตาร์ดแชนดี้นะผมหรือถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่นจะชื่อว่าฮิเกะดันดี้นะผมความสามารถของมัสตาร์ดแชนดี้นะผมเมื่อเรากด ปุ่ม interact นะผมกดปุ่ม interact ปกติปุ่ม interact ของแต่ละคนตัวเกมอ่ะมันจะ default ไว้เป็นคลิกซ้ายใช่ปะแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัด เวลาผมเล่นเกมพวกนี้เปิดปกติเวลา interact ก็ตามผมจะถนัดปุ่ม E ปุ่มตัว E มากกว่านะผมก็เลยตั้งให้เป็นตัว E นะผมเพราะงั้นมันเลยเขียนว่าตัว E press E นะผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคือปุ่ม interact นั่นแหละครับผมเมื่อเรากดปุ่ม interact อะไรก็ตามนะผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมถ้าเรากด interact เนี่ยนะผม จะมีโอกาส ทำให้มีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น นะผมซึ่งอะไรสักอย่างที่ว่าเนี่ยนะผมมันสุ่มหมดทุกอย่างนะผมเขาบอกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นและเกิดขึ้นตอนไหนจะมีเพียง มันจะมีเพียงตัวเจ้าตัว Mustache Daddy นะผม Daddy ตัวคุณลุงหนวดเท่านั้นป้าป๋าลุงหนวดเท่านั้นที่เขาจะรู้นะผมซึ่งคำตอบใบนี้ก็ ไม่สามารถถูกผนึกได้ด้วยนะฮะ <laughs> อาจจะความสามารถแล้วอาจจะคุ้นๆนะผมถ้าใครเคยเล่น Shadow Corridor ภาค1มาก่อนนะผม Shadow Corridor 1เนี่ย เมื่อเราเล่นจบทุกฉากในระดับความยาก Challenger เราจะได้achievement นะผม Kagura Bell of Chaos นะผมหรือก็คือกระดิ่งของน้องคากุระนะผมกระดิ่งแห่งความโอเย่นั่นแหละนะผมที่กดแล้วมันจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นเสมอ มันจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะฮะ ลุงหนวดนะผมป้าป่าลุงหนวด Mustache Dandy เนี่ยความสามารถเดียวกันเลย นะผม ก็คือมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะผมจะมีทั้งเรื่องดีๆกับเรื่องที่ไม่สมควรที่จะมีนะผมก็จะเกิดขึ้นเสมอนะผมเป็นคารุตะที่ใส่มาเพื่อสร้างความตื่นเต้นในการเล่นนั่นเองนะฮะ อ่ะโอเคใส่เข้าไป นี่คือ Mustache Dandy นะครับผมโอเค ทีนี้นะผมต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือนอกจาก Mustache Dandy แล้วเนี่ยนะผมมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสะสมจนครบแล้วเช่นกันก็คือกาแฟนะครับผม กาแฟเนี่ยนะผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อเก็บครบ100เม็ดนะครับเมนูสุดท้ายที่เราจะสามารถสั่งได้ก็คือ Dadism Blend นะผม Dadism Blend I use a special process to create this original blend ฉันใช้สูตรพิเศษในการ คิดค้นสูตร ชงกาแฟเฉพาะตัวนี้ออกมา และฉันก็ จะชงมันให้กับคุณในวันนี้ ฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขกับมันกับรสชาติของมันนะผม นี่คือ Dadism Blend นะผม ซึ่ง ต้องเก็บเม็ดกาแฟครบ 100 เม็ดเลยนะผม ความสามารถของ Dadism Blend เนี่ย เวลามันเป็นเวอร์ชันอังกฤษอะตัวมันจะเล็กนิดนึงนะผมมันจะเล็กมากนะผม แต่ว่า ผมก็จะบอกแบบนี้กัน ความสามารถของ Dadism Blend ก็คือ จะเป็น buff ที่ทำให้เมื่อเราติด คารุตะ Mustard Dandy เข้าไปนะผมก็จะทำให้มีโอกาสออกผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับ <laughs> Mustard Dandy เนี่ยอย่างที่บอกคือมันจะออกผลลัพธ์อะไรเราไม่มีวันรู้เลยนะผมแต่ถ้าเราดื่ม Dandyism Blend เข้าไป นะฮะมันก็จะมีโอกาสออกผลลัพธ์ดีๆมากขึ้นนะฮะนิดนึงนะผมซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้นะผมจะขยายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะผมด้วยการ เอา Underworld แบบทิ้งไปนะผม น่าจะอยู่ในโหมด Explore ป่ะถ้าจะไม่ผิดโหมด Explore เนี่ยนี่เจอแล้วนะผมโหมด Explore นะผม Caffeine Addiction นะผมCaffeine Addiction ก็คือเพิ่มผลลัพธ์ของกาแฟขึ้น นะผม ทำให้โอกาสออกความสามารถดีๆของการใช้ลุงหนวดเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะฮะโอเคใส่เข้าไป ทีนี้ เรามาดูกันว่าลุงหนวดของเราเนี่ยนะผมจะออกความสามารถอะไรบ้างนะฮะไปทดสอบกัน โอเคไป Underworld Academy Beginner ก็พอนะผม <laughs> คงไม่ต้องถึงกับไปไกลๆไม่ใช่หรอก Underworld Academy มันแบบ Beginner มัน generate เร็ว แล้วผมก็จะไม่ต้องรอนานก็เดี๋ยวมาถึงปุ๊บก็เดี๋ยวทดสอบกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะโอเคแมปใกล้เสร็จละ โอเคเสร็จพอดี นี่คือโรงเรียนที่เราคุ้นเคยเนาะ Underworld Academy โอเค อันนี้เป็น tutorial ที่สอนเราเนาะ เปิดไฟตรงนี้นะผมล็อกเกอร์อันนี้แอบได้นะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือ item box นะผมซึ่งเราที่สามารถที่จะ search หา item ได้จากตรงนี้นะฮะประทัดเก็บมา โอเคต่อตอนนี้ผมจะกด interact รัวๆนะผมแล้วเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมใส่มาแล้วนะผม Mustard Dandy นะผมลุงหนวด ป้าป๋าลุงหนวด
ヒゲダンディ。
เวลาเกิดอะไรสักอย่างขึ้นมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้แหละนะครับผมโอเค ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแต่ผมมีมาใช้ก่อนหน้านี้แล้วนะผมเอฟเฟกต์ตะกี้นี้นะผมจะเป็นเอฟเฟกต์ที่จะล้าง corruption gauge หรือล้าง gauge การแปดเปื้อนให้เรานะผมและจะปลดผนึกคารุตะ นะผมที่เราโดนผนึกออกให้ด้วยนะฮะเมื่อกี้เป็นเอฟเฟกต์ดีเนาะ
ヒゲダンディ。
ส่วนอันนี้ก็จะว่าเป็นเอฟเฟกต์ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะผมก็คือเป็นเอฟเฟกต์ของกระจกนะฮะสุ่มวาร์ปนะฮะ โอเคมานะไหนๆก็ไหนแล้วเราจะลองเคลียร์เกมนะแบบนี้ดูกัน
ダンディ。
อันนี้คือหนึ่งในผลลัพธ์แย่นะผมก็คือ เสก PM 2.5 มาให้เรานะ เดี๋ยวล้างแป๊บนึง โอเคกดไปเรื่อย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรอีกเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเคลียร์ด่านทั้งอย่างนี้เลยแล้วกันนะผม Underworld Academy Beginner มันคงไม่มีปัญหาเท่าไหร่มั้งเนาะ โอเควิ่งไปเรื่อยๆนะตอนคือผมบอกก่อนวันนี้ผมไม่ติดแผนที่มาด้วยนะฮะ ไม่ติดแผนที่มาด้วยไม่รู้ว่า ผมจะเคลียร์ได้เปล่าปกติเวลาเคลียร์ด่านผมต้องใช้แผนที่เสมอไง
ヒゲダンディ。
โอ้ อันนี้คือผลลัพธ์ดีนะฮะก็คือหยุดเวลาให้เรานะฮะ
ヒゲダ
อันนี้คือผลลัพธ์ วินาศสันตโลอย่างหนึ่งก็คือสุ่มผนึกคารุตะให้เรานะฮะ เห็นว่าทุกครั้งที่เรากด interact อ่ะมันเกิดไม่รู้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไม่รู้เลยนะฮะ ก็เนี่ยครับก็เป็นความบันเทิงในชีวิตอย่างหนึ่งนะฮะ โอเคพี่โอเค เราอยู่ห่างจากเส้นชัยมากเลย map แบบ
ヒゲダンディ。ああ。
<laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะโอเค
ヒゲヒゲヒゲダンディ。
อันนี้คือเสกไอ้นี้ให้เราเลยนะคือ ให้ทั้งตาพันลีนะผมแล้วก็ให้ทั้ง บาเรียของเราเลยให้ทั้งบาเรียมาเลยนะผมก็เป็นเรื่องที่ดีนะ โอเคไป
ヒゲダンディ。
เมื่อกี้นี้ ฟังจากเสียงเอฟเฟกต์ละน่าจะเป็นความสามารถ buff ตาพันลีนะผมแต่ว่าคือมันเหมือนกับ buff ซ้ำให้เรานะฮะ มันก็เลยเหมือนไม่เห็นอะไร
ああ、ヒゲダンディ。
อันนี้คือเอฟเฟกต์ PM 2.5 นะคือ มันเกิดทุกครั้งที่เกิด interact ใช่ปะแปลว่าทุกครั้งที่เราเปิดประตูทุกครั้งที่เราสำรวจของในลิ้นชักทุกครั้งที่เราทำอะไรก็ตามนะผมก็นั่นแหละครับมันอาจจะมีโอกาสเกิดความบันเทิงได้เสมอ <laughs> นะครับผมอาจารย์นี้ผมกด E รัวๆเลยนะโอเค ทางนี้เนาะ โอ้โห
ヒゲ
โอ้โห
ダン。
โอ้ยเจ็บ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 ลุงนี่ผม buff นี่ผม buff แล้วนะเฮ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บลุงเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห โอ้โห ขอโทษนะกล้องหล่นกล้องหล่นโอเค ว้าย
ダンディ。
อันนี้ตกใจ อันนี้ตกใจนิดหน่อย โอเค เอาอีกแล้ว
ヒゲダンディ。
อันนี้เป็นAfter Effects ตอนเราเก็บมาธามะได้ในฉาก mausoleum เนาะหรือฉากสุสานนั่นแหละนะผมก็คือ มีวิญญาณของชิชิออกมาร้องตะโกนนะฮะ
ヒゲダンディ。
เดินดีอันนี้ผลลัพธ์ดีนะฮะโอเคเดี๋ยวผมอยู่ area นี้ก่อนแล้วกัน ผมต้องหามาธามะนะผมแล้วผมควรจะล้างเกล็ดการแปดเปื้อนให้ตัวเองด้วยแต่เราก็จะกด E ต่อนะ มันลุ้นระทึกดิ มันลุ้นระทึกดิ
ああ、ヒゲダンディ。
นี่มัน อันนี้คืออาจจะมองเห็นไม่ชัดนะ
ヒゲダンディ。
อันนี้คือมีหน้ากากระเบิดแล้วกุญแจนะฮะ คว้าไม่ได้สักทีเว้ยกุญแจเอากุญแจมา เจ็บ เมื่อกี้นี่คือหน้ากากระเบิดนะถ้าเราคว้ากุญแจได้หน้ากากก็จะระเบิดเหมือนกันนะผมซึ่ง เนี่ยมันมี achievement ด้วยนะใน Steam นะผมมันมี achievement ด้วยก็คือถ้าเราสามารถแย่งหน้ากากจากเขามาได้แย่งกุญแจจากไอ้หน้ากากตะกี้มาได้เราจะได้ achievement นะฮะ อันนี้มีนี่เนาะมีไอ้นี่ เราย่อตัว เก็บไปต่อได้ เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมกับการกด E รัวๆนะผม กับการกด Interact รัวๆนะฮะ แต่ปกติผมเล่นดาบพวกนี้ผมต้องมีแผนที่ที่ไม่มีแผนที่นี่คือ เหนื่อยเหมือนกันนะหนังชีวิตเหมือนกัน <laughs> สำหรับผมที่เป็นคนหลงทางง่ายนะฮะโอเคไปต่อเลยกัน ไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆ ไปตามเข็มทิศได้คงพอโอเคเราต้องไปทางนี้เนาะ จำไว้แต่ผมขอเดินหา มากาทามะใน area นี้ก่อนแล้วกัน area นี้ผมยังไม่เจอเลย ผมยังไม่เห็นมากาทามะเลย ถ้ามันอยู่ในห้องล็อกโอ้ของดี
ヒゲダンディ。
อันนี้ดีอันนี้ดีถ้ามันอยู่ในห้องล็อกผมจะได้ไขกุญแจเลยนะฮะนี่ห้องไม่ล็อกด้วยวะ เจ๋งแฮะ โอ้โหในการใส่เพิ่มนะฮะ โอเคเก็บมาเท่าที่สองโอ้
ヒゲダンディ。
อันนี้คือ ตอนนะฮะหยุดเวลาแล้วหยุดเวลาอีกนะครับผมโอ้สบายละ น่าจะติด Dark Matter มาอู้
ヒゲダンディ。
คือถ้ากดแล้วติดอยู่เวลาตลอดนี่คือผมว่าเคลียร์แบบความยากเดลูดอะไรพวกนี้สบายเลยนะ <laughs> แน่นอนว่าคนเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ทางนี้สิ ผมยังกด interact รัวๆนะอันนี้น่าจะโผล่มาละ เก็บที่บอยเราไปทางนี้เราจะไป area นี้ต่อเนาะ ทางนี้มาได้ไหม แต่ผมอยากได้ประทัดอีกสักอัน เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องไป คือถ้าเก็บมาทำอันที่3มันจะมีกระดิ่งดังใช่ไหมแล้วมันก็จะเกิดafter effect ที่ทำให้เราติดสถานะ ค่าสติคลั่งมันจะเต็มนะครับผมอยากได้ ไอ้นี่จังเลยเนาะ อยากได้ไอ้ โอ้ยาเขียว
ああ、ヒゲダンディ。
อันนี้คือ PM 2.5
ヒゲダンディ。
เหมือนจะไม่พอฮะซ้ำให้อีกรอบโอ้โห
ヒゲダンディ。
อันนี้ <laughs> ประทัดหันษา ประทัดได้ละ ทิ้งอะไรที่ทิ้งบาเรียแล้วกันไม่ได้ใช้
ダンディ。
<laughs> นี่แหละความบันเทิงของ ลุงหนวดของเรานะผมของป้าป๋าลุงหนวดของเราอยู่ตรงนี้แหละ คือบางจังหวะนรกแบบเรากำลังเข้าเส้นชัยเปิดประตูปั๊บโดนติด warp มาที่อื่นวิ่งใหม่อะไรประมาณนี้นะ โอเควิ่งใหม่ก็วิ่งใหม่แอร์เรดี้ผมเก็บมาทามาไปแล้วนะผมไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรละ แบบมันแคบเนาะสำหรับความยากไอ้ beginner เนี่ยศัตรูก็ มีแค่อย่างละตัวนะฮะ น่าจะมีแค่อย่างละตัวหรือน่าจะมีแค่ลุงกระดิ่งกับ อีหูว่าน่าจะมีแค่อย่างละตัวเนาะ
ヒゲダンディ。
โอเคดีดีดีอันนี้ดี คือติดแต่อันนี้ทุกรอบใช่ไหม <laughs> ใช่แถวนี้เปล่าวะน่าจะใช่ โอเคแล้วก็ยังบันเทิงต่อนะกด E แล้วโลโอ้
ヒゲダンディ。
เฮ้ยอันนี้มาธรรมะไอ้3โอเคดี มาธรรมะที่3มาละ โอเค เวลาติดอยู่เวลาแบบนี้มันก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ แค่นี้ก็พอละ ไปเส้นชัย ไม่เอาละขอเข้าปั้นแล้วกัน ทำไปแอเรียใหม่ โอเคตรงนี้
ヒゲダンディ。
โอ้โห นี่ก็ปล่อย PM 2.5 มาบ่อยเกินไปนะบางที มีโฮตารุยะอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่าเราไม่มีธุระอะไรนะครับตอนนี้คือเรามุ่งหน้าไปเส้นชัยอย่างเดียวละ จากคำบอกเล่าของเข็มทิศโอเคตรงไปทางนี้
ヒゲダンディ。
ไอ้โนวด <laughs> พากลับมาที่เดิมเนี่ยประเด็น <laughs> โอ้น้ำตาจะไหล ตัวนั้นเลยวะอ๋อไอ้ผีห้อยหัวที่ผมไม่นี่มา แต่ไม่ครับเราก็จะยังกด E รัวๆต่อไปกด Interact รัวๆต่อไปนะผมเพื่อความบันเทิงเพื่อความเร้าใจ กดต่อไปนะฮะ อ๋อเผื่อไม่ทราบกันเมื่อกี้นี้ตอนเรากดเนี่ยมันผมโดนไอ้ตัวเนี้ยผมโดนซีลไปแล้วถ้าผมไอ้ตัวกาแฟ เพิ่มข้าวตาที่เพิ่มผลลัพธ์กาแฟที่โดนปิดผนึกไปแล้วนะฮะ ไปต่อไปต่อโอ้เมื่อกี้เหมือนจะถึงแล้วนะ โดนเรียกกลับ <laughs> ลุงหนวดนี่บางทีก็ ที่เล่นไปหน่อยนะ ถ้า วิ่งสิรออะไรล่ะ โอเคเหมือนไม่มีใครตรงนี้ปะใช่ตรงนี้ไหม ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม โอเคขึ้นไป น่าจะตรงนี้แหละเส้นชัย เดี๋ยวโอเค ปั๊บ ผมไม่กดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่อีก โอเคไป โอ้ การติดลุงหนวดไปด้วยนี่คือเป็นอะไรที่บันเทิงชีวิตดีนะ โอเค ไปจบด่านกันเถอะ คือแม้เราจะไม่เจอศัตรูเลยสักตัวแล้วผมแต่ว่าการติดลุงหนวดไปด้วยก็บันเทิงชีวิตดีนะผมเวลาเราเล่นแต่ละด่านเนี่ยนะฮะมาเดี๋ยวลองไปดูสักหน่อยกันว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าเราใช้ เด็กหนวดผ่านด่านได้นะฮะ จะสังเกตเห็นว่านะผมเมื่อกี้ผมเล่น Underworld Academy แบบความยาก Beginner ใช่ปะ จะสังเกตตัว Beginner นะผมจะมีรูป หนวด <laughs> ติดมาด้วยนะผม นั่นคือสัญลักษณ์นะผมว่าเราเคยผ่านด่านนี้ระดับความยากนี้ด้วยการติด คารุตะ เด็กหนวดไปด้วย <laughs> นะผมเล่นเด็กหนวดแล้วกันคารุตะเด็กหนวดนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมดูแบบเลยไปหน่อยไม่รู้มันมีหรือเปล่า ไม่รู้มันมี medal ที่เหมือนกับติดลุงหนวดเพื่อผ่านเจอแล้วนะผม Mustard Medal นะผม จบด่านด้วยการติด ไอ้คารุตะ Mustache Dandy นะผมหรือป้าป๋าลุงหนวดเข้าไปด้วยเมื่อโดยแล้วก็ผ่านด่านนะผมก็เป็น medal เหรียญเงินเนาะนะผมถ้าใคร จะสะสม medal ให้ครบก็อย่าลืมนะผมมาเล่นกันแบบเล่น Underworld Academy อีก Beginner ก็พอก็ได้นะผมเราไม่ต้องไปพยายามติดเด็กหนวด <laughs> กับแต่ความยากอื่นๆอะไรด่านอื่นๆนะผมรู้สึกว่ามันบันเทิงชีวิตเกินไปนิดนึงนะผม อ่ะโอเคครับและนี่ก็คือ ทุกอย่างของคลิปนี้นะผมก็จะให้ดูว่าถ้าเรา ซื้อเหมาคารุตะกับลุงยาคุโมะจนหมดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมแต่ต้องบอกนิดนึงนะผม เหตุการณ์นี้จะ trigger เมื่อเราอยู่ที่ร้านกาแฟตอนคุณลุงยาคุโมะเขาเป็น master อยู่ที่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟไอ้ Dragon Whisker หรือหนวดมังกรนะผม <laughs> กาแฟ ชื่อร้านกาแฟก็หนวดเนาะ <laughs> เมื่อเราอยู่ที่ร้านกาแฟเท่านั้นนะผม คือถ้าเราเล่น story ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะ ฐานลับของเราจะไม่อยู่ที่ร้านกาแฟหนวดมังกรแต่เราจะย้ายไปที่อื่นเป็นการชั่วคราวนะครับผม คือถ้ามาดู stream ของผมคงรู้แหละหรือถ้าไปดู stream หรือ การเล่นของท่านอื่นมาก็น่าจะรู้แหละว่าเราจะโดนย้ายไปที่ไหนนะผมเราจะไม่พูดตรงนี้มากแล้วกันแต่ก็บอกไว้นิดนึงนะผมว่า เหตุการณ์นี้นะผมจะ trigger ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยก็คือ อยู่กับคุณลุงยาคุโมะแล้วเราซื้อคารุตะมาคือเราไม่จำเป็นต้องซื้อคารุตะจากลุงยาคุโมะจนครบก็ได้นะผมไปซื้อจากที่อื่นมาจนครบก็ได้นะผมก็อย่างที่บอกอะก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะไม่อยู่ในร้านกาแฟแต่จะไปที่อื่น และที่อื่นนะก็จะมี NPC คนหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆคุณลุงยาคุโมะก็คือทำคารุตะให้เราซื้อคารุตะจากเราก็ไปซื้อคารุตะจาก NPC คนนั้น ให้ครบก็ได้นะผมแล้วเราค่อย ถ้าเรา trigger เหตุการณ์ที่เรากลับมาที่ร้านกาแฟได้อีกที คุยกับคุณลุงยาคุโมะคุณลุงยาคุโมะเขาก็จะให้เรามาอยู่ดีนะผมอย่างกรณีของผมจริงๆผมก็ไปซื้อคารุตะจนครบจากที่อื่นมานะผมแล้วคือพอผมวนกลับมาที่ร้านกาแฟคุยกับคุณลุงยาคุโมะเขาก็ให้เรามานะผมให้เจ้าเนี่ย คารุตะเด็กหนวดเรามานะผม โอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ